ยังไงมันก็ใช้แม่เขี้ยวหมาซะเบิ่ง
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสักครู่สักคนพี่น้องจ๋าพ่อก็ซ่องสแม่ผ้าแซ่บพี่น้อง
มันอีซูมล็อกกล้องอยู่นี่
แซ่บก็สิแซ่บออกอัน ผู้ละหน้าน้องมอดพี่น้องเอ้ยมันก็จะได้ยังไปฝากหรอกเยอะแยะมากมาย แกงหน่อไม้เอ้ยหน่อไม้มะฮุง
แต่ไปหาน้ำขอนทำหาปลาน้ำขอนก่อน
ปลาแดกปลา ใส่ละปลา พี่น้องปลา แต่ของซ่องก็บอกให้ได้ยินเนี่ยพี่น้องข้างล่างเนี่ย ถ้าแม่
ปลาคำ
ค่าค่ำมีแหละพี่น้องเอ้ย
ค่าค่ำพี่น้องเว่าบ่ได้
ฮะ
ยังค่าค่ำยังเว่าบ่ได้
ไปไปไปเอาก็
ย่านค่ำเหี่ยออกจากปาก
เอา
จับปี
น้องสลายสบายแห้งพี่น้องเอ้ยหลังจากเลี้ยงควายมากับสินอนอยู่ เบิดแห้ง
นอนบ่ได้มุนยังเลย
บ่ได้มุนยังเลย
มันเพลีย
เพียแห้ง เพียแคม
นอนเสือกเอาให้อีก
ให้เขา
ของฝากร้านทรายเฒ่าแม่ หมากคุงปลาขอปลาเค็งหน่อไม้หมากขามผักขะแยะน้องทรายมาจากกำพูแหละ
ก็ขอก็คืนก็เอาแต่
ปลาคอปลาเค็งเอาบ่เฒ่าแม่วะ
บ่แล้วเขาเอามาให้ว่าจะเอาไปคืนอีกบ่วะ
บ่แล้ว ทั้งผู้พี่น้องก็ติบเขาเฮาก็ห่ออยู่พุ่นแหละบ่ได้ไปแต่โตเด้อหัวอ้ายเขาฮะ เขาเบิดเนาะ เฮาก็สิเบิดเพราะเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย ก็ถือไป
จักสิเฮ็ดนะคะบ่ไปเนาะ
เบิดได้เฮาก็เหลืออยู่6ศอกพี่น้องก็สายบุญ ทีมงานสายบุญเฮา
ก็ชี้กินบ่หกจอบ
เอาเบิ่งดูสิมาให้ป้าเบิ่งดูค่ะให้โทรตามอีกแหละ โอ้สามเลขออกแล้วพี่น้องไอ้มือเนี่ยนะโทรศัพท์เท่านะ
ก็ชี้กินบ่หกจอบแล้วก็จีพักผ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยนั่งนอนไปนอนมัน
ห่วย คือว่านั่นแม่
ไปหาเอาแต่หน่อไม้น่ะมาแกงแล้วก็กิน
เออ
เอาข้าวมาลาบแล้วก็กิน
อืม
เดี๋ยวมันบ่มีข้าวพอดีนั่นได้จ้ะนะ
อืม
ข้าวก็บ่ทันจุกคันจุกก็เกี่ยวก็บ่ได้ฝนตก
อืม เห็นได้ระบาดนี่พี่น้องสิได้กินข้าว
อดตาให้เขาตัวเองจุกบ่แล้วจังกินมัน
สู้ไอ้ดังยินบ่ไอ้แม่เว้านะ
นั่งนอนอยู่
เยอะ หับโลด
กินน้ำลงละลาย มากระจอกกันกินมื้อน่ะมาแกกิน
โอ้ เออ
ไป
จักไผโทษตามเลยพี่น้องป้าลุงเอ้ยเบิ่ง
มามาสิหับเองไปคือธุระ หลายแท้ อีมิน
โทรตามเลยท่านี่นะ
ยังเลยเนี่ย โว้ยไปบ่ฮอดสิได้เลยพ่อแห้งแต่ลืมโทรศัพท์มาโทรศัพท์แน่
ไปตัวเอ้ย
พี่น้องเอ้ยพอพ่อกันอยู่พุ่นแหละนายหักพุ่นแหละมีคนโทรตามเหรอ เอา เออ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 
ไปไว้
เออได้เพื่อนเจลังนะมันซื้อผักผิกนี่นะ
ถาอยู่ในใจ
นั่นค่ะ
คือบ่ใจคือบ่แงะ
เราไปแยกน้ำเนาะ พี่น้องกับพุ่นน่ะเขากำลังเริ่มเรืองเด้อเขาเจนุ
หัวล่มก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นอะไรเจ้าคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวใช่ไหม
ฮ้อน
ฮ้อนเอ้ามื้อเช้าคือจะเห็นเจ้าเสื้อแขนยาวอยู่
ใช่แล้วก็ข้าวหนึ่งก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยที่อาบน้ำอยู่เดียวนี่
เดี๋ยวนี้
หัวล่มก็ออกเป็นทึ่นๆเลย
ปลาเฒ่าแม่หนาวน่ะเออเฒ่าแม่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี่ก็นอนไปนอนมากโอ้ยนอนบ่ได้ลุกมาเปิดพัดลม
เฮาเนี่ยเป็นคนเปิดไหมเอ้ย เฮาหรือเจ้าเปิดพัดลมนะ
เอาก็เปิดตื่นเนี่ย นอนไปนอนมาบัดนี้หนาวๆตุ้มผาพมาฮ้อน มาเปิดพัดลมขึ้นบานเนี่ย
พี่น้องจ้ากะ ถ้าแม่ยังบ่พร้อมออกกล้องแล้วว่ายังบ่ออกแล้วนะแม่ให้ได้ยินแต่เสียงกับพ่อเนาะ
โอ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย
้ยบ่ฮู้
ยังบ่พร้อมออกจะบ่เข้าได้อีแม่ว่าแม่ถ้าจะบ่เข้ากล้องเลยได้ยามเกี่ยวเขาผลขุดกบซะแม่ ไปสิไปขุดน้ำเฮา
โอ้ยก็คุยเองค่ะ
พี่น้องจ้าเว้าหลายอย่าห่างกับพ่อๆกันอยู่หน้าน้องมดเนาะไปเลยน้องแม่น้องมินโทรตามแล้วผู้ติดข่าวก็หอยนะ จ้า สิ
สบายดี
ไปซื้ออันยาแก้ไขให้อ้ายนำอ้ายบ่สบายนี่ โอ้ยพี่น้องไปโพดโพดทาง สองหนุ่มพาลุยอีกแล้วมื้อนี้เฮานี่ เมื่อกี้รถไปซุบลงกัน ห้องตอนนั้นขึ้นบ่ได้ ดีแต่เขามาก่อน มาถ่าทางหนา อ้าโธ่ พี่น้อง ก็เราว่าไปไสสิดอก มีน้อยลงมาหับอ้าใช่ไหม เร็ว
ไปเยี่ยงกันเลยพี่น้องบาทนี้
รู้สึกว่าแขกเสียหลายเนาะพี่น้องเอ้ย
เอฟเนี่ยก็เสียบาเม็ดมึงก็ได้ค่ะ จะน่าจะ ลุงอาอย่าหาทำไปแล้ว
แวะซื้อหมึกพริกอีก
อย่าหาทำจากเอฟซีเมมา ทำไปแล้วอ่ะ
ส่วนพอเฒ่านี่เสียผู้ใดเนาะ รอน้องมีเนาะ
ก็ได้บ่เท่านะ
บ่าวควัน
ถ้าผู้ใดเอาแม่สาวมาให้เลือกผู้นั้นเพิ่นว่า
ไอ้ไม่ถามว่ามูยังเราไล่โก้
เอ้า
โอ้ปลูกลายกอพี่น้อง
ปู
วาย น้องมี่เกิดหยังขึ้น ตกแล้วบ่
ใส่กระตารู้ไว้ก่อนก็ได้ครับ ใส่กระตารู้ไว้ก็ได้ครับ
เจ้าผู้ใดน้องมี่พี่อ้ายเจ้าผู้ใดไปเบิ่งดู
ต้องรอคิวพี่น้องเอ้ยเที่ยงน่ะขึ้นมาได้ตอนนี้นะ ต้องรอคิวจ้า ลูกเคยต้องให้รอคิวอยู่บ่เนาะลูกเคยนี่เนาะ สงสัยต้องให้อ้ายเฮ็ดเตียงไปอยู่ต้นมะม่วงแล้วล่ะไอ้เอ้ย ให้ร้านซ้ายลงไปหิวพี่น้องเอ้ยมียังมาเล่ารุ่นน้ำกันเพิ่มเติมขึ้นมาคือยังแล้วก็จะเป็นพงนัวน่ะเรียลงไปแดงๆนี่ห้ามอยู่ตัดพูน พูนน้ำ เออเอามาโลดเออ เอามาหน่อยเลยเฮ้ยน้ำแข็งน่ะ เย็นอยู่สนามนี่
ตอนนี้
อย่าเล่นน้ำเด้ออย่าเล่นน้ำเด้อ อะไรเนี่ยพ่อปิด
ตะกี้
เอาขึ้นมาครับ เอามาให้แม่ไอ้แม่เทใส่กระติกนะน้ำแข็งนะ
มันไปซื้อมือนี่เด้
<coughs> เทใส่กระติกนะ พี่น้องเอ้ยเขาก็ได้หมักพริกเนาะ หมักพริกจ้า เพชรสุดยอดเลยนะควันออกหู
น้องหนักเนี่ย เอื่อยกับนก
ฮะมันต้นนี้เด้นี่นะนี่
เออลุงหมอ
อยู่ในกระดาษนี่
เออเอาขึ้นมามาโลด ของฝาก ของหมักพี่นาง อยู่มาเบิดนั่นแหละ
มีกรอก
ทุกอย่างเลย
โอ้มีน้ำเย็น
โอ้หน่อไม้ปลาลุงแม่นเยอะ
เอามือมาเบิดนั่นแหละในทงมังหุงพ่อม บ่ได้มามือเปล่านะคะ พวกที่พลักมาแต่ยามแม่กับผู้พี่น้องเอ้ยนี่ มาฮอดว่าซุ่มกันเลย
สบายดีพี่น้อง
โอ้บ่าวควันกูเลยว่ามึงไปฮอดปักส่องเลยควันเอ้ย
เฮาเมื่อเฮาโอ้ยวันหยุดพี่น้องเอ้ย
ป้าโทษพี่นางมาหาห้องข่อยแม่ ห้องข่อยมันต้องเลิศอยู่แล้วค่ะ
อายบอกค่ะไปมาก่อน
อ้าว
ไม่ของโปรดจ้ะ
นางลงนางมอด น้องมี่มาบ่ลูกหล่าเป็นนัวน่ะ
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
เบอร์นูของโปรดขอได้มียัง
บักพริก
ปลาแดกปรุงจะเอามาก่อนว่าสิโฆษณาให้เจนให้เสี่ยวก่อน น้ำมันอะไรน้ำมือเจนะปลาแดกปรุงเจเกาเหลาเนาะ ก็แบ่งมาให้อัน ตำกินน้ำกันแหละบ่แม่นว่าสิให้พี่นางกินผู้เดียวกินน้ำกันจ้ะ ปลาแดกปรุงคิงคำพี่น้องผู้ใดจะ ได้ปลาแดกอะติดต่อแม่น้องคิงคำเข้ามาเนาะเจเกาเหลาเฮา
ตายนี่
ปลาคอพี่น้องเอ้ยไว้ปิ้งก็สิมากินกันแหละเนาะ
ฟังนะลูก
อืม
มันจะตายแล้ว
เออ
โอ้ย
ผักขยมไข่แงะ
น้องบีผัด
บ่าวควันได้ยังมาก่อนข่อยนะ ได้ตัวละหัวใจบ่
อะไรยังตอบมาซิ
ได้ตัวละหัวใจบ่สู้น่ะโปดโปดกูเลยว่าสู้บ่ไปนู่นซูมเข้ามามาพี่เนาะ
น้องมี่เราได้อะไร
อายไหมคะ
น้องมี่เราได้อะไรบอก
มินี่ผู้อยู่มุมเจผู้
เด้
เด้ได้ขนมมาพี่น้อง
น้องไม้ แกง
มีกับเป็นพวกคือกัน
<coughs> เท่านึงก็ไว้กินกับแกงหน่อไม้แซ่บ โอ้ยมื้อนี้อ้ายเป็นไข้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นไข้บ่ได้ไปหากิซี
เอา
ปวดเก้าเมาหัวถือกน้ำฝนหลาย
ใส่บ่
แข่งกับพลหาเงี้ยงครบเด้
แข่งน้ำพลหายังโกว่าสันเมียเพิ่นว่า
จูบไปรวมงั้นจูบไปยังไปย่าง
ไปยาม พักผ่อนปกติเพิ่นสิไปยามในมื้อนี้เพราะว่าเจ้าอีเมียว่าอ้ายบ่สบายสิไปบ่ห่วยสิลาลงไปนอนกกม่วงพุ่นแล้วว่าบ่สบายกะ บ่เกี่ยวคนกินนะคะว่ะ เออ ทีมกินเนาะโอ้ หมักพริกดิบหมากนาวผักขะแยะเอามีเจ้า
เอาไปปลูกแม่
งามเลยเออปนิบเนาะ
แนวสิดีพี่น้องเอ้ยขมันกินหมูกระทะแห้งคัก
บ่ ตัดแล้วก็เอานี่มัน
แล้วปนิบแต่ก็
ตัดออกไปกินแล้วก็เน็บ
เนี่ยแต่อันนี้
อาจจะเนี้ยมันจะปรุง
เอาเลย
ปลูกผักขะแยะเป็นว่าแกงใส่หน่อไม้เนาะ ขาดละได้เด้อเนาะอ้ายมื้อนี้ เป็นไข้ไปปวดหัว แสบน้อยแสบน้อยดูจ้าและ
โอ้ยตัวคือเฮ็ดจังซั่นไปชนเอื้อยหยังโอ้ย
พาสองหนุ่มออกหล่อเส้นเก่าเส้นเคยให้พี่น้องเอ้ยแบบ แล้วก็ น้องมิ่นก็บ่ว่างมา ก็ให้น้องโมมาแทนค่ะ
เอาแก้วเอ้
ถึงที่บักมอดมันมามักน้องโมก็สร้างอาเซียเต็มที่
ย
ว่าซั่นเด้
จริงๆเลย
โอ้ยพี่น้องก็ยังตกเถียงอยู่
เห็นนั่นนี่บ่มอดกัน
มาไม่มีน้ำละตา
หาน้ำมาปักไว้แคมเดินพี่น้องเอ้ยมันจะให้
อย่าเฮ็ดดิ
บ่มู่มาว่าซั่น
ระวังระวังจะเอ้ยมันจะตกนะ
โอ้ยมันหามาบ่ได้ดอก
เป็นหมากน้องมีดว่าซั่นหมากพี่อ้ายน้องมีดว่าซั่น
มานั่งอยู่พี่อย่าดื้อจ้ะ
เฮาสัมภาษณ์เลยพี่น้องเอ้ย
สัมภาษณ์เลย
ว้า
แม่น
ก็สั่งแล้วน้องเยี่ยมว่าแล้วแต่อา อ้าว น่านั่นใส่น้องเยี่ยมวะ
ศึกซิงนางเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
คน แล้วแต่อาว่าซั่นนางว่ะ
เป็นศึกซิงนางเลยพี่น้อง
โหน้องมวยนิ่มไปเปื่อย แม่นบ่เยี่ยมแล้วแต่อาบ่ นานมดมึงบ่
เดี๋ยวแต่อาเลย
หมักน้องเม็ดน้องเม็ดแต่พ่อบอกมาใกล้
แล้วแต่อา อ้าว
มันก็แล้วซ่าเพิ่นแล้ว
<coughs> โอ้ย
ดองเอ้ยเบิ่งเอาเด้อดองสิเอ้ย
ดองเอ้ย
ดองมาเก็บบัวัน
ไอโม่เพนว่ามาคู่มือเนาะข้าวสารกระแบกมาให้อ้าว มึงสิมาได้แน่มอด มึงกินข้าวไอ้โม่มึงสิว่ามามักไอ้โม่แต่ได้นี่ หมอนี่ ว่านัวหมวนพี่น้องเอ้ย ไปซีเรียสกันได้
คุณอาอย่าหาทำบ่
คุณอาบ่ได้ทำดอกเด้อ มาฮอนี้เฮาก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถูกช่องของผู้บ่าวน้อยกำลังต้องตั้งเอ้ยตั้ง ช่องใหม่น้องโม
สบายดีพี่น้อง
อ้าวน้องโมสิฝากอีกบ่ฮะ
ฝากติดตามช่องน้องมวยนี่เด้อพี่น้องเด้
โดยแล้วก็ตบท้ายก็อย่าลืมส่องแม่น้องเทนพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
อ